เอาละครับผมก็สวัสดีคนดูทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เราเกม ROV นะครับ ก็เป็น อาร์ วี โหมด Carano Clash นะครับผมก็เป็นแรงค์นะ ซึ่งวันนี้เราจะมาเล่นเทพยอนสามดาวนะครับผม ก็จะเป็นจะทำได้ไหมจะได้ที่หนึ่งไหมก็ดูกันนะครับผม ก็ไม่รู้ว่าจะทำได้หรือเปล่านะครับผมยอนมันต้องใช้ของแบกอุ้ยของอันนี้ก็ดีอยู่นะครับผมใส่ให้ยอนได้นะ ซึ่งยอนมันใช้ของแบกที่ค่อนข้างต้องเยอะนะครับ แล้วก็ไหนจะเรื่อง combo ของยอนอีก เกมนี้มันมีสายนะผม ส่วนใหญ่เขาเล่นสาย bleed กันนะครับผมเนี่ยตรงกลาง ซึ่งยอนมันไม่ใช้ bleed นะ ซึ่งยอนเนี่ยน่าใช้ carry กับเซนนะครับผม ก็ค่อนข้างโกงอยู่นะ แต่ก็ไม่โกงเท่าไหร่หลังๆนะครับผม อ่ะแล้วก็มาดูกันนะครับว่าจะไหวหรือเปล่าบ้านแรกที่เราเจอนะครับผม เจ้าโอ้โห มวยมีเกาะเกิดเกิดขึ้นมาแล้วครับผม อีกนิด skill ไปทางฟีนิกซ์ต่อยกันไปต่อยกันไป ช่วงแรกแพ้ไปก็ไม่เป็นไรนะครับผม เดี๋ยวนะลดเสียงเกมลงก่อน แพ้ไปก็ไม่เป็นไรนะครับผม เพราะว่าถ้าเราแพ้แล้วก็ไม่เป็นไร มันเสียเลือดนิดเดียวเนี่ย เสียนิดเดียวครับผม ลดไปสี่เอง โอ้โห อะไรวะเนี่ย กิลเดอร์สี่ตัว อย่างเวอร์ อืมจังหวะนี้ต้องซื้อให้หมดเลยนะครับผม กิลเดอร์ก็เป็นตัวที่ต้องใช้ในสายเกี่ยวกับยอนเหมือนกันนะครับผม นี่ติด combo แล้ว อันนี้คือ combo ของยอนนะครับผม ที่เขียนว่าสองทับสี่นะครับ ก็ค่อนข้างเก่งนะ ทำให้มันศัตรูมันแบบติดใบอ่ะ เออ ขยับไม่ได้ มาครับ เจอบ้านที่หนึ่งนะครับผม ยังมีสามตัว แต่เรามีสี่จะไหวหรือเปล่า จังหวะนี้เอมิลี่ไม่ได้ขยับ แต่ขยับแล้ว กิลเดอร์ skill อีกนิด skill โอ้โห เกือบตาย ตายหมดทีม ดูไหมครับผม พากันตีธรรมดา โอ้ แรงมาก อุ้ย ไหววะ ไหวไหม มวยงัด โอ้โห มุมมันดีเกินอ่ะ มุมของไฮยาเตะ บ้าดาวกระจายตายหมดเลย อุ้ย กิลเดอร์อีกตัวนะ ซื้อมาไว้ก่อนนะผม อุ้ย โอ้ย อันนี้ดี อันนี้ดี
Hmm, the fragrance.
กด พีนิดหน่อยนะ เดี๋ยวเราเปลี่ยนแรดเป็นฟอร์เรนแทน แล้วก็ใส่เกาะเกิดให้ฟอร์เรนนะครับผม
Shall I compare thee to a summer's day?
อ่าประมาณนี้ น่าจะ work อยู่นะ work แหละ ไม่ work ไหมไม่รู้ ต้องดูนะครับผม ดูไปเรื่อยๆ อืม เจอกิลเดอร์สองดาว ส่งกิลเดอร์มาให้พวกข้าซะดีๆ ข้าต้องการกิลเดอร์สามดาว เพื่อไปให้ยอนอ่ะ เฮ้ย เราไม่ให้หรอก ต่อให้ตายแล้วก็ต้อง เราก็ไม่ยอม ตายซะ ตายให้หมดทั้งนั้น พูดอะไรวะเนี่ย พูดอยู่คนเดียว อ่ะฮะ ก็เหลือแวนตัวเดียวเรียบร้อยนะครับผม ชิลจัด รอบที่ห้าก็จะเป็น wave creep นะครับผม ส่วนใหญ่รอบที่ห้า สิบ สิบห้า ที่มันเป็นเลขแบบนี้นะ ก็จะเป็น wave ที่ได้ของนะครับผม แล้วก็รอเอาของจากการตีมอนนะ ตีไปครับ โอ้ย โอ้โห ได้สร้อยครับ เป็นพลังงานสองสี่ สองพันสี่นะครับผม ก็ใส่ให้ฟอร์เรนไปครับ เพราะว่าฟอร์เรนมันค่อนข้างแบกแทงได้ดีกว่านะผม ถ้าให้มันถึกแล้วก็แบบ อุ้ยยอนมาครับผม
The sun shall vanquish darkness.
โอ้ จังหวะนี้ เอ่อ เอาเวลดีไหม อืมตอนนี้เรามีเอาไปกัน
The sun shall vanquish darkness.
แล้วก็เป็น combo สามเซนนะครับผมกับสอง carry นะ ก็ตอนนี้มันยังไม่โหดเท่าไหร่หรอกนะผมของมันยังไม่มีนะมันยังไม่อะไรเลย แล้วก็เล่นไปเรื่อยๆนะ โอ้ฝันยอนสามดาวจะทำได้หรือเปล่านะผม สายเซนนี่ค่อนข้างโหดนะเนี่ยทำให้ศัตรูผิดสำนึกสำนึกผิดอะไรก็ไม่รู้เนี่ย งงเหมือนกัน ไม่รู้จะไหวหรือเปล่า ไปครับผมห้าวิสี่สามสองหนึ่งเราก็ต้องภาวนาให้เจอแบบ ทีมอ่อนๆนะโอ้โหเพิ่งพูดทีมอ่อนๆให้กูเจอที่หนึ่ง ตีไปครับผม ยอนตีติดใบ คิวเลอร์ skill อ้าวตายก่อนอีกนี้ skill โอ้โห skill หมู่ฟอร์เรน ล้วงหลังเขาอยู่ คิวเลนเขาก็มาล้วงหลังเราอ้าวแต่ยอนตายฟอร์เรนเราแทงปึ๊กตายสองโอ้โหไหวเฉย เนี่ยฟอร์เรนนี่มันเก่งจริงนะขนาดเป็นตัวสองดาวนะผมสองดาวก็ มันค่อนข้างมีราคาถูกมากกว่านะผมส่วนใหญ่ตัวที่ราคาแพงมันก็จะค่อนข้างโหดกว่าอุ้ยแต่ของดีนะ เราจะเอาเป็นโอ้โหของดีทั้งสามอย่างเลย เอาเป็นตัดเลือดแล้วกันนะผมทำให้ศัตรูเขาเรียกว่าอะไร ไม่สามารถฮิวได้นะถ้าเกิดว่าเจอตัวพวกแบบฮิวฮิวนะครับผม อืม ฮะตัดเลือดมา ใส่ให้ยอนไปนะผมเพราะว่า ยอนเวลา skill มันอ่ะมันค่อนข้างมีประสิทธิภาพมากกว่านะ อุ๊ยซีเนียลเอามาด้วยนะผม เมื่อกี้เหมือนเจอไปรอบนึงนะแต่ว่าไม่ได้กดเอา ซีเนียลก็สายเซนเหมือนกันนะ อุ๊ยเจอไอ้โง่นะผมอันนี้ก็เป็นเพื่อนผมเองนะเล่นด้วยกัน ไหวไหมเนี่ย รูดปื๊ดรูดปื๊ด รูดตึกไหวไหมเนี่ยยอนฟอรินฟอรินเกิดขึ้นมาโดนคิวเลน skill สองต่อหนึ่ง อีกนิด skill ยอนตีตีอีกเรียบร้อยครับผมไหว ถือว่าผ่านไปได้ด้วยดีนะครับผม อุ้ยอีกนิดสองตัว โอ้โหการเงินเรายิ่ง ร่อยแหลอยู่ แต่ก็ต้องซื้อนะเพราะว่าโอกาสดีๆแบบนี้หายากนะผม นี่ครับผม สี่เซนโคตรโหดย้อนอีกโอ้โหสองดาว โหดไปไหนอะ โหดแบบนี้ไม่ได้มีบ่อยๆนะผม ตอนนี้คือทีมเราค่อนข้างโหดเลยนะโหดในระดับระดับหนึ่งเลยแหละ เพราะว่า combo อะไรเรามันค่อนข้างเซตตัวคงที่แล้วนะผมไหนจะคิวเลนสองดาวเอ้ยฟอร์เรนสองดาวอีกนะแต่จริงโอ้โห เราจะทำเป็นกิลเดอร์สองสามดาวดี กิลเดอร์ขาดแค่สองตัวเอง แต่ไม่เป็นไรนะน่าจะหาได้อยู่ โอ้โหฟอร์เรนแทงโหดมาก แทงไปอีกอือหือ ไหลเลย เรียบร้อยนะผมไปอีกหนึ่งบ้านลดเยอะๆโหมดนี้ก็คือถ้าใครเลือดหมดตัวตายก่อนก็แพ้นะผมแค่นั้นแหละง่ายๆ อืม โอ้ my god อันนี้ กิลเดอร์ สามดาวทันทีนะ โอ้โหล่างเบลเลอร์เลยใหญ่กว่าฟอร์เรนใหญ่กว่าซีเนียล มาตอนนี้เราก็เป็นที่หนึ่งหัวตารางนะครับผม เราไม่แพ้เลยนะ เราก็เลยได้เป็นที่หนึ่งนะเจอกับบ้านเซนเหมือนกันนะผมไหวไหมเนี่ย ไหวอยู่แหละ ใส่ของแบบนี้ฟอร์เรนแทงไปตายหนึ่งตัวกิลเดอร์ stun ไปครับผม ลูดไปลูดฟรี อืมแต่อีกนิด skill หลังแต่ก็ไม่สนนะครับผมฟอร์เรนเราล้วงยับยับยิงไปเพิ่มก่อ เพิ่มก่อเหลือตัวเดียวอันนี้ฟื้นมาฟื้นมาทำไมเรียบร้อยแห้งหมดครับผมโอ้โหยังไม่มีใครเอาชนะเราได้เลยนะ มาก็ถึง wave creep อีกรอบนะผมเป็น wave รอบที่สิบนะ ก็มาลุ้นกันนะว่าจะได้ของอะไรผมก็ขอเป็นตีเร็วไม่ก็พลังงานนะผม อืม มันเป็นของที่ค่อนข้างมีประโยชน์นะเพราะว่าเรามีตัดเลือดแล้ว ถ้าตีเร็วก็ต้องใส่ให้ยอนนะผมเพื่อให้ยอนได้ให้ได้ยิงรัวๆนะ เพราะว่าถ้ายอนได้ยิงเนี่ยโอกาสที่มันจะติดใบทำให้ศัตรูไม่ได้ขยับก็เยอะนะครับผม หรือไม่ก็ใส่พลังงานให้ฟอร์เรนก็ได้นะผม ทำให้มี mana ในการใช้ skill ได้บ่อยขึ้นนะจะได้แทงแทงแทง อืม อ่าเหลือ คลิปตัวท้ายแล้วนะผม skill ใส่ไปปึ๊บโอ้โห อันนี้มันเป็น ตัดเลือดสองอันเลยเหรอวะ โหเอ้ย ยังไงเราก็ตัดเลือดมันก็ต้องเอาอยู่แล้วนะผมต่อให้มีสองหรือสามหรือสี่อันเราก็จะเอานะ เพราะมันค่อนข้างดีนะผม เอาเบลไปก่อนแล้วกันมันไม่ค่อยมีอะไรน่าซื้อนะ เราใส่ให้อีกนิสไว้แล้วกันครับผมเพราะว่าอีกนิสน่าจะ skill หมู่ได้ดีกว่านะ เวลา skill หมู่มันทำให้ติดเขาเรียกอะไรเผาไหม้ไงไอ ตัดเลือดหรือสมุดตัดเลือดเนี่ยมันมีความสามารถในการเผาไหม้นะผมสมมติซีเนียลจะ heal หรือว่าใส่ของ heal หรือไอแอนนิจะ heal นะผมมันก็จะ heal ไม่ขึ้นนะเพราะว่าโดนตัดเลือดนะผม นี่แหละครับมันโกงตรงนี้นี่แหละ อ่าเหลือสามวินะผมดูที่บ้านต่อไปเราจะเอาชนะเราได้หรือเปล่าครับผมปึ๊บโอ้โห combo เลยวะเนี่ยฟอร์เรนล้วงหลังอุ้ยตายห่าตายสอง ไหวไหมเนี่ย ตรงไม่ไหว แต่ฟอร์เรนเราแทง ยูเดอร์ stun ฟอร์เรนแทงอีกรอบโป๊ะ เฮ้ยหรือไหวหรือยังไงตะไบฟอร์เรนแทง สองต่อหนึ่งเฮ้ยไหวเฉย ยูเดอร์ stun โป๊ะเรียบร้อยนะผม ยังเป็นบ้านที่ไม่สามารถเอาชนะเราได้นะผม แผนยังไม่ดีพอนะเกือบดีแล้วนะเอาฟอร์เรนมาล้วงหลังเรานะผม ทำให้อีกนิดกับยอนตายเลยโอ้ยอุ้ยสมุดเขียวต้องเอานะผมแบบไม่มีลังเล ใส่ให้ เทพฟอร์เรนไปนะผม ตัวแบกนะ โอ้กะจะให้ยอนแบกไหนว่าจะเอายอนสามดาวยังไม่เจอยอนอีกสองอีกที่เหลือเลยเพิ่งเจอตัวเดียวเนี่ย อุ้ยมาแล้วผมพูดปุ๊บก็มาปั๊บนะผม แต่ถ้าพูดปั๊บปั๊บก็มาปุ๊บปุ๊บนะ เอ่อถ้าเราอัพเวลเราจะเอาตัวอะไรใส่ดี อืม แม็กแล้วกันจะได้ติด เอ่อ fighter ของฟอร์เรนนะผมทำให้ damage แรงขึ้นสักนิดนึงก็ยังดี อุ้ยใครทักมาวะ เกะกะจริงๆ เจอบ้านไหนครับผมเจอที่สองนะผมที่หนึ่งดวลกับที่สองฟอร์เรนมีสมุดเขียวแทงไปโป๊ะเรียบร้อยนะผมแตกนะฟอร์เรนเขายืนนิ่งไม่ได้แทงนะผมแต่ได้แทงไปแล้วนะ ติดใบกันรัวๆนะผมมี miss skill นะผมอ้าวยอนตายเพราะโดนท้อนนะทีเขาจะซ้อนเอง ทีนี้โอ้โหฟอร์เรนเราอ้าวฟอร์เรนพีชีพแต่มีเกาะเกิดนะผม ไอ้มวยสามดาวจะทำอะไรเอ่ยเรียบร้อยนะไม่ได้ขยับนะผม เพราะว่าโดน skill ใบนะแล้วยังชนะรัวๆอยู่เลยนะเนี่ย โหตึงจริงๆเลย โอ้โหยอนมาอีกตัวนะผมฝันอยู่ไม่ไกลนะยอนสามดาว เอาเวลไปครับ ที่เหลือ แต่ละรอบมันก็จะโหดขึ้นนะเพราะว่า ทุกคนก็ก็จะพยายามอัพเวลให้ เพื่อจะเจอตัวละครดีๆนะผมตัวละครมันก็จะมีถึง เออกี่ดาววะเออแต่แต่แต่มีละครถึงห้าห้าบาทแล้วกันมันไม่ใช่ดาวหรอกมันเป็นห้าบาท ดาวมันต้องอัพเอานะ ถ้าดาวมันก็ถึงสามดาวแน่นอนผม ตัวละครห้าบาทมันก็จะทำให้ เก่งกว่าตัวละครชาวบ้านนะบางตัวก็อาจจะอ่อนกว่าเก่งกว่าแล้วแต่นะผม แต่ที่สำคัญก็คือถ้าตัวละครห้าบาทลงสนามเนี่ยมันจะทำให้ลดเลือดเยอะกว่าปกตินะ ลดเลือดเนี่ยลดเลือดบ้านเนี่ยตอนนี้เลือดผมก็เก้าสิบสามนะผมยังไม่ตายเลยอ่ะโอ้โหฟอร์เรนแทงสองนะจังหวะนี้ จูเลนมันล้วนหลังไหวหรือเปล่าแต่ตายไปแล้วนะครับ ฟอร์เรนแทงไปอีกรอบแล้วผม อะไรซีนอลตันซีนอลตันเอ้ยซีนอลลงฮิวฮิวไม่ขึ้นนะผม โดนตัดเลือดนะเรียบร้อยครับผม พากไม่ทันนะผมฆ่ากันเร็วเกิน ตอนนี้ก็เป็นรอบที่สิบสี่นะผมโอ้โหซีเนียลสองดาวแต่วันนี้ต้องเอาแล้วครับ อืม พูดทีคอแห้งเลยกินน้ำแบบนะครับ โอ้ยมา รอบที่สิบสี่นะผมรอบต่อไป ก็จะเป็นรอบที่สิบห้าก็จะเป็น wave creep นะผมก็จะให้ของเรานะอืม เรามาดูกันนะผมว่า บ้านต่อไปจะชนะเราได้หรือเปล่านะผมปึ๊บเจอมาบ้านเดิมเลยนี่หว่าไหวหรือเปล่าตรงไม่ค่อยดีอุ้ยแต่ฟอร์เรนแทงหลังว่างเหมือนเดิมว่ะ แต่ฟอร์เรนเราเดินมาแล้วนะผมยังทำอะไรเพื่อนข้าเจอแทงไปอุ้ยแทงไปตึ๊กอ้าวไม่ได้แทงเฮ้ยไหวไหมเนี่ย แต่ซีเนียลเราฮิวให้ฟอร์เรนเอาแล้วเดินไปไหนล่ะซีเนียลเอ้ย เฮ้ยอย่าว่า ตรงแพ้มาแต่ไกล ไหวไหมเนี่ย โบ๊ะ แต่ซีเนียลฮิว ตัวเดนก็ skill ใส่ อือหือ อือหือ โอ้โห แพ้นะผม ไม่ควรแพ้เลย อะไร การที่เรา ถ้าเกิดว่าสมมติเราชนะเรื่อยๆนะ เราก็จะได้เงินเยอะนะผม หรือถ้าแพ้เรื่อยๆก็จะได้เงินเยอะนะ แต่เกิดสมมุติแบบชนะชนะแพ้ชนะแพ้แพ้ชนะชนะอย่างเงี้ยมันก็จะแบบการเงินมันก็จะค่อนข้างร่อยหรอนะผม แต่ละรอบมันก็จะได้น้อยนะ อารมณ์แบบตัวเกมเขาก็จะเห็นว่าโอ้มึงนี่เล่นอะไรของมึงเนี่ย เดี๋ยวแพ้เดี๋ยวชนะ เอาเงินน้อยๆไปแล้วกัน แต่ถ้าสมมุติเราแบบชนะบ่อยก็ เอ้ยไอ้นี่เก่งว่ะ สนับสนุนมันหน่อยแล้วกัน ให้เงินมันเยอะๆหรือถ้าเราแพ้บ่อยก็จะ โอ้โห น่าสงสารจังเว้ย นี่น่าจะขี้แพ้ เขาก็จะให้เงินเรามานะผม เนี่ยเป็นการเงินนะ ก็ไปนั่งอ่านกันเอาเองนะผม ไม่เข้าใจผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะ เนี่ยเขาก็เข้าใจตาม อุ้ย ของตีเร็วมานะผม กรงเล็บมาครับผม ใส่ให้ยอนไป จังหวะนี้ต้องเปลี่ยนเรื่องแล้วนะ เราต้องหายอนสามดาวให้เจอนะผม ก็ขาดยอนอีกเยอะเลยนะ เราต้องการยอนสองดาวอีกสองตัวนะ ก็กว่าจะหาเจอ ฉีก็เป็น skill อันนี้นะผม เอาฉีมา อุ้ยยอนอีกตัวนะผม โอ้โหแต่ตังค์
The sun shall vanquish darkness.
ยังไงเราต้องซื้อนะ
Magic pervades everything.
อืม อุ้ยเซฟิล่า เอานะผม ไว้ทำ buff นะ
The sun shall vanquish darkness.
คือมันจะไม่ค่อยอุ้ยยอนอีกตัว โอ้ย เสียตังค์เยอะเลย
Such a precious, delicate little thing.
ใส่ไม่ได้แล้วนะ แพ้ทีเดียวหวั่นเลยนะผม แต่ก็ไม่เป็นไรนะผม ฟอร์เรนเรายังแบกไหวอยู่นะ แทงไปสองแล้วผมในวันนี้ ซีเนียลลงฮิวนะผม แต่นาคอสเขามาล้วงหลังล้วงไม่ได้ โอ้โห แทงหมดครับผม ฟอร์เรนเราเกิดมาขึ้นมาทำไม เกิดขึ้นมาทำไม ฟอร์เรนแทงอีกรอบไหม ไม่แทงนะผม แต่เราก็ชนะอยู่ดีนะ เรียบร้อยนะผม ต่อให้เป็นอันดับสองก็ไม่เว้นนะ ตบหมดครับผม เละเป็นขี้นะผม ตบแบบนี้ร้องยังเลยนะ โอ้โห ดูนะครับผม เราจะได้ของอะไรไหม ของดีๆ โอ้โห สภาพ ดูสภาพตัวกับของ ใส่ดิสไปแล้วครับผม เป็นตัวเวทนะ ตอนนี้เราขาดเซนอีกตัวหนึ่งนะผม เราก็จะได้หกเซนนะ อืม ปึ๊บ อุ้ย มาพอดีครับผม จินนี่ จินนี่จ้า จินนี่จ้า อัลลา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  อะไรอ่ะ ไม่เกี่ยวกันเลย นี่ครับผม หกเซนนะผม หกเซนที่แท้ทรูนะ คือถ้าเราตีไปทีนี่ ไม่ได้ ไม่ได้เดิน ไม่ได้ skill ไม่ได้ทำอะไรเลยนะผม ยกเว้นจะมีล้างนะ เออ นี่แหละข้อเสีย แต่ตอนไหนยอนจะสามดาวเนี่ย จะจบเกมแล้วนะ แต่ตอนนี้ยังไม่มีใครตายนะผม ถือว่าแข็งนะ อุ้ย จะเจอที่โหลนะผม เลือดเหลือสองเราจะไหวหรือเปล่า แต่เขามีม้านะผม ฟอรินแทงไปโจ๊ะ ไม่แทงครับผม โดนติดใบ ฉีดสตันไปข้างหลังแต่ตายไปแล้วผม ฟอรินเราก็ตายไปแล้ว แต่มีเกาะเกิดลุกขึ้นมาแทงใส่ยอนตายไปอีกตัวแล้วผม เหลือสุดท้าย ฮายาเตะเรียบร้อยนะผม กลับบ้านเกิดไปนะครับผม เอเลนเยเกอร์ อะไรเนี่ย เมื่อเช้าคอแข็งนี่ครับผม ตอนนี้ค่ำเลยนะน้อง นอนไปเถอะแล้วกัน เรียบร้อยนะผมไปบ้านแรกนะผมอุ้ยตายไปสองแล้วนะผมสองบ้านนะ ถือว่าอ่อนอยู่นะผมอ่อนอ่อนอ่อน หรือไม่ดวงเขาก็ไม่ดีนะอืม โอ้ยแต่ยอนมาอีกตัวนะผม
The universe I will see my destiny to the end.
เรียบร้อยนะผม เราขาดยอนอีก สามตัวนะ แล้วก็ใส่
The universe unfolds around me.
เทลอุ้ย เทลอีกตัว ยอนอุ้ยอะไรวะเนี่ย
Listen.
เราขาด อุ้ยทักมาอะไรเยอะแยะวะ ไม่เห็นคนเขาเล่นเกมกันอยู่หรือไม่ ตอนนี้คือทีมเราค่อนข้างดีนะผม จริงๆผมอยากเปลี่ยนเทลเป็นเทนแทนนะอืม เทลเทลเป็นเทนเหมือนกัน เทนมันตัวห้าห้าบาทนะผมแพงกว่านะ แต่เราหาไม่เจอนะผมมันหายากนะ ไหนจะหายอนอีกตั้งเยอะอีกนะผม มาครับผมเจอบ้านนี้นะบ้านนี้เนี่ยแหละที่ทำให้เราแพ้โอ้ โหไหวไหมเนี่ย โอ้โห หายหมดเลยทีมเราหายหมดแต่ฟอร์เรนแทงอยู่ฟอร์เรนยังมีชีวิตแทงไปลูกแทงอีกรอบ ตีเรามาแทงอีกยังมีเกาะเกิดอยู่นะผมตายก็ไม่เป็นไรนะโอ้มุมแบบนี้เออแต่ตายแล้วผมลุกขึ้นมาพร้อมเกาะเกิดแทงไปโอ้โหเรียบร้อยนะผมชนะได้ไง <laughs> ชนะเฉยนี่ครับตัวมันยังบั๊กอะดูดิ โอ้โห เก่งจริงๆนะผมแต่ของที่เราใส่ให้ก็ดีนะค่อนข้างดีเอาเรื่องเลยนะผม ย้อนไป
The sun
ปุ๊บโอ้โหอะไรวะเนี่ยโอ้โห
shall vanquish darkness.
เราจะไม่ซื้อไอ้จินน่านะผมไอ้จินนี่จินน่าสักอย่างนะ เพราะว่ามันไม่เก่งนะอืมเราก็จะไม่ซื้อนะผมตัวไม่เก่งก็ไม่ซื้อนะ ย้อนเราขาดอีกสองตัวนะผม มารอบนี้เราต้องชนะนะ เพื่อยังคงที่หนึ่งอยู่นะผม ราชาต้องไม่หลั่งเลือดอีกนะ เจอบ้านนี้ฟอร์เรนแทงเข้ามาแต่ฟอร์เรนเราไม่ตายนะผมแทงสวนกลับโดนยอนเรายิงตายนะผมฉีล้วงหลังอยู่ เข้าไปล้วงอีดิทเหมือนกันส่วนฝั่งขวาโอ้โหนัวเนียมาก ไหวไหม ไหวไหมอุ้ยถ้าถ้าเราตบบ้านนี้ตายนี่ ยอนเขาตกนะครับผม เอายอนมาดิ ปึ๊บตายไหม ตายไหมตายนะครับผม บ้านสุดท้ายเขาก็เล่นเซนส์เหมือนเรานะผมดูดิที่เราฆ่าได้ ถึงว่าทำไมหายอนยากๆอยู่ ปึ๊บอุ้ยเจอเทนว่ะ
Justice reigns supreme.
เฮ้ย เจ๋งอุ้ยเพต้าอีกตัวว่ะ ไม่เล่นเพต้าดีกว่า เพต้ามันก็เก่งนะผมแต่เราจะไม่เล่นนะ
The sun
อืมยอนมีไหมยอน
shall vanquish darkness.
ยอนอุดมาอีกตัวนะผม ขายไป เราค่อยหายอนอีกรอบนะผมรอเหลือยอนตัวเดียวครับผมตัวแค่ตัวเดียวจริงๆเนี่ยผม ตอนนี้คือเราฟูมากนะผมท็อปสี่แล้วนะ ถ้า top สี่เราก็จะได้ rank เลยนะผม rank มันจะเกมไอโหมดนี้จะไม่ได้เป็นดาวนะ แต่จะเป็นแบบ เออแต้มแทนนะ จะเป็นแบบแต้มสิบแต้มทีละยี่สิบนะผม มา อันนี้ก็เป็น wave creep นะ ดูที่เราจะได้ของอะไรนะผม ส่วนใหญ่รอบนี้ก็จะได้เป็นอะไรที่มันพิสดารนิดหน่อยนะ ถ้าโชคดีก็จะได้ เออพวกพลังงานนะผม แต่ถ้าโชคร้ายก็ได้พวกของแท่งไปนะ เออ นะ ดูที่จะได้เป็นอะไรปึ๊บ โอ้ยังไม่มา ปึ๊บ มาแล้วผม อุ้ยพลังงานว่ะ สวย เราจะเป็น
Knights, to me!
กันเวทแล้วกันนะผม ขายยอนทิ้ง เอ้ย ขายฟอร์เรนทิ้งไปครับผม ใส่ฟูให้ อุ้ย ไม่ไม่ไม่ดีไม่ดี หรือแบบนี้ดีเลยวะ เดี๋ยวผมขอเวลาจัดคอมนึงนะผม วิชีสองดาวยอน ยอน อยู่ไหน
Let my fist do the talking.
ยอนฮัลโหล ตังหมดแล้วเฮ้ย ยอน เอ้ย ไม่มาจริงเว้ย
I rule over all.
รอซะแห้งเลย ไม่เป็นไรเรายังไหวอยู่นะผม เจอบ้านนี้มา ดูซิเทนเราจะแบกแทนฟอร์เรนไหวไหมครับผมจังหวะนี้สับไปแล้วผมสับไปไหนอะสับไม่ดูตาม้าตาเรือเลยโอ้โหแผงหลังเขาเหลือเยอะมากนะผมเทลเรา stun ไปนะผมแต่ไม่ตายอุ๊ย stun ไปอีกรอบนะผมโดน stun ทูเลน stun แต่เขาก็ stun กลับมาเรียบร้อยนะผมเราโดนยิงฟรีไปเรียบร้อย เฮ้ยทำไมไม่ไหวเพราะโอ้โหเขาเล่น mage สองกับ element นะผม บ้านที่เหลือนะ ตอนนี้เรามีสาม tank สอง carry กับหกเซนนะผม มันยังไม่แข็งมากแหละมันยังไม่ค่อยตึงอ่ะ โอ้โห จังหวะนี้ก็ต้อง เอาพลังงานนะผมเพราะว่า ตัดเลือดเรามีเยอะแล้วนะ ใส่ตัวอะไรดีนะ อุ้ย สิ อยากได้ยอนอ่ะเราจะเปลี่ยนของก่อเกิด เออเดี๋ยวนะ อ่าประมาณนี้ อืม เดี๋ยวให้ยอนมีก่อเกิดให้มันถึกๆหน่อยนะ ยอนอีกตัวไปอีกตัว ไม่มาเว้ยเฮ้ยยอนสามดาว ขอร้อง แต่เลือดเราเหลือเยอะอยู่นะผมเจอเลือดเหลือสิบเอ็ดนะแต่เราจะไหวหรือเปล่าจังหวะนี้ เทน สับไปปุ๊บสับไปไหนโดนตัวเดียวแต่โดนเยอะอยู่นะผมโอ้โห โอ้โหลีน่าโหดมาก เทนง้างอีกรอบ สับอืมแต่ตายก่อนนะผมลีน่าปล่อย skill บองจิงกิมาตายหมดเลยแผงหลังเรา ตีเนียวฮิวปุ๊บโอ้โหเรียบร้อยนะผมเฮ้ยเราเริ่มสู้ใครไม่ได้แล้วนะ เราต้องหาเราต้องรีบหายอน เออสามดาวนะผมไม่งั้นไม่ไหวนะ ปึ๊บโหไม่มาเว้ย ย้อน จะเจอไหมเนี่ย อุ้ย มาวะ มาวะเฮ้ย มาแล้วผม ย้อนสามดาวนะ ออร่าเปล่งประกายเลยนะผมในวันนี้ นี่ก็คือที่สุดแล้วนะ ที่สุดแล้วหรือเปล่า สุดแล้วแหละ ถ้าสุดกว่านี้ก็นะ ไม่รู้อะ นี่แหละสุดแล้ว เราเจอ mage แล้วก็ไม่ค่อยไหวนะผม สาย mage มันตีไกลเกินนะ ตีไกลเจอตีไกลนะผม เราต้อง สายนี้มันต้องเล่นกับพวกตีใกล้นะ element อะไรเงี้ย พอเล่นนะ แต่มาดูกันนะผม ยอนสามดาวเราจะแบกพลิกเกมได้หรือเปล่าครับผมจังหวะนี้ เทนพลิกไม่ได้ แต่ยอนจะพลิกได้หรือเปล่า เชิญไปครับผมลูก ยิงไป ยิงไป เทนสับ โอ้โหโอ้โห เพต้า อุ้ย โดดสวย อะไรวะน่ะเมื่อกี้ ตายหมดเลย อุ้ย โอ้โห ยิงไปยอน จังหวะนี้ อ้าว โอ้โห ไอมันชื่ออะไรวะ อิลูเมียมัน skill ก่อนน่ะ เราเลยตายหมด เลย
I rule over all the magic there is.
เรียบร้อยนะผม แต่เลือดเราเหลือเยอะอยู่นะ ยังไม่ตายง่ายๆนะผม เลือดยังไม่หมดนะผม เลือดเหลือเท่าไหร่เลย
I'll let my fists do the talking.
ปึ๊บปึ๊บ ห้าสิบสามนะผม ยังไม่ถึงครึ่งนะ ไม่น่าขายฟอร์เรนทิ้งเลย อุ้ย ม้ามาว่ะ เปลี่ยนดีไหมน่ะ เทมันโง่จริงนะ แต่ก็ต้องเล่นแบบนี้ไปก่อนนะ เพราะว่า
I'll let my fists do the talking.
เพราะว่ามีแบบอื่นแล้ว มันดีสุดแล้วครับผม มาครับจังหวะนี้ จะเจอบ้านไหนเอ่ย อ้าว บ้านอีกบ้านหนึ่งตายแล้วนี่หว่า เหลือแค่สามคนแล้ว โอ้โห อิลูเมีย โอ้โห โอ้โห skill ไม่เว้นหน้าเลย เหลือยอนตัวเดียว โอ้โห อุ้ย แต่ อุ้ย โอ้โห เกือบตาย เหมือนแบบแรกๆก็ชนะรัวๆนะ หลังๆนี่แพ้เอาแพ้เอาเลยทีนี้ เราทำได้แค่ยื้อนะผม แม่งก็ต้อง เราต้องใส่บั๊กนะ เพื่อเปลี่ยนตัวนะผม เออไม่ใช่เปลี่ยนตัวสิ เขาเรียกว่าใส่บั๊กเพื่อทำให้ตัวละครเนี่ยมันเพิ่มมากขึ้นนะ ถ้าเราใส่บั๊กปุ๊บ มันก็ใส่ตัวละครได้มากขึ้นอีกหนึ่งตัวนะผม เนี่ยตอนนี้มันเป็นแปดทับแปดนะ แล้วก็จะเป็นเก้าทับแปดนะผม เป็นบั๊กนะ แต่ตอนนี้เหมือนแบบเราทำได้แค่รอความตายนะผม เจอมังกรนะ ดูที่เราจะได้ของอะไรนะผม รอบนี้ก็เป็นเวฟคีปนะ ยิงไปครับผม จังหวะนี้เทพยอน เทพยอน โอ้โห damage แรงแต่กับพวก creep จริงๆเลย พอไปเจอคนจริงๆนี่สู้ไม่ไหวเลยนะครับผม ไม่ไหวจริงๆนะ เรามาดูกันนะผมว่าเราจะได้ของอะไรนะ ตอนนี้ก็ไม่รู้จะเราจะเอาของอะไรไปทำอะไรดีแล้วผมมันตามไปหมดแล้วนะ ปึ๊บของมาแล้ว แต่เทนมาอีกตัววะ
Justice reigns supreme.
ต้องเอานะผมอยากได้เทนสองดาวอยู่เนี่ย โอ้โห Broken Spear กับเกาะ เฮ้ยแรงเบเกอร์นี่ว่ะ Broken Spear อะไรวะ ต้องเปลี่ยนนะ พลังงานก็ใส่ให้เป็น เออซีเนียลแทนดีไหม เดี๋ยวนะ work ไหมเนี่ย พลังงานเพิ่มแล้วกัน อุ้ยเกาะเวทว่ะ ประมาณนี้ เออ โหเวลายิ่งมีน้อยอยู่ คิดไม่ทันแล้วเอาช่างแม่งกันเอาแบบนี้แหละ สลับตัวไปครับผม อือ อือหือ อือ เทนตัดสักทีได้ไหมลูกโป๊ะ อีกทีได้ไหมโอ้โห เรียบร้อยแล้วผม แพ้เลยอันนี้คือเราตายเลยนะผม เลือดหมดตัวนะผม เรียบร้อยแพ้แล้วนะครับ แล้วบ้านอื่นเป็นไงบ้างเนี่ยแพ้แพ้เหมือนกันนะผมแพ้เรียบร้อยหมดทุกคนตายหมดครับผมจังหวะนี้ ไม่เหลือใครเลย แต่ถึงแพ้มาแล้วก็อยู่อันดับสามนะผมก็ ก็โหดอยู่นะ โหดไหมยนสามดาว โหดไหม รู้สึกไม่ค่อยเท่าไหร่นะ ไปเจอสายเมดเข้านี่ตึงมือจัดนะผม